านแล้วไม่ได้กินหัวครกครับ วันนี้ลองคั่วหัวครกแลดิ มาบ้านพรรคพวกพอดีเลยคั่วหัวครก หรอยไม่หรอย เดี๋ยวลองต่อยแล ต่อยแล หอมขาดแต่ว่าหัวครก เนี่ยครับ หัวครกบ้านๆ ไหนสวยไม่สวย เล็กๆ เห็นไหม นี่ สวยไม่สวยครับ ได้กินหัวครกมาเลยที่อยู่แถวไหน คั่วหัวครกป่านนี้เลย นานแล้วไม่ได้เห็นหัวครก เนี่ยเขาคั่วแบบโบราณเลย เห็นไหม เห็นไหม การคั่วหัวครก เคยคั่วมั่งอะ สมัยก่อน เห็นไหม หอมขาดเอง หอมกลิ่นหัวครก เนี่ย เดี๋ยวไม้ เห็นไหม นั่น นั่น เอาได้ดับเลยทีนี้ เนี่ยไม้ตีหัวครกสมัยก่อน เห็นไหม บ้านๆ เต็มที่เลยวันนี้ เนี่ยครับ ยังร้อนอยู่เลยไหม ไม่ร้อนเนี่ย ใช้ได้เลย ลองแลที คั่วเรื่อยๆ ก่อน คั่วก่อน ลองแลก่อน ลองแลที ใช้แบบโบราณครับ ตีแบบเนี้ยครับ เห็นไหม นี่บางทีไม้แบบมั่งธรรมดาครับ มาแล้วครับ หากินแล้วแหละครับ หัวครก ก็ต่อยแบบนี้ ไอ้นี่ บ้านๆ นี่ ที่ต่อยเห็นไหม เนี่ยก็กินแบบเนี้ยครับ สมัยก่อนนะ
ยาก
ใครเคยกินบ้างอะ หัวครกแบบนี้ คั่วบ้านๆ เลย แท้ๆ ของหรอยเพ มาตา ศรีชลบ้านเราเว้ยครับ มีครบทุกอย่าง เนี่ยครับ หายๆ เนี่ย หรอยไม่หรอยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยครับ เห็นไหม น่ากินไหม หัวครกชัดเจน หอมมันกัด สุดยอดเลย ศรีชลบ้านเรา